ดอกกำลังน่ากินเลยนะ สวยมากค่ะ อือหือ งามจนงามว่า พี่ดอก เอ้า นี่สองดอกนะที่หักลงนะ อีดอกนึงเห็นไหม ตัดดอกหน่อยทั้งในนี่ก่อนนะ เลิศมากทุกคน ยังใหญ่แล้วนะทุกคน โอ้ย โอ้ยดอกกำลังใหญ่อยู่ทุกคน มึงดูโอโปเอเปะอยู่ ฝนตกมาสองสามมื้อค่ะ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเกิดนะ ดอกกำลังงามเลยนะทุกคน สวยมากอะ่ะ ฝนตกมาสองสามมื้อนะ อ้วนมากค่ะ <laughs> ทุกคน มีแต่หัวนี่แหละ อันล่าง ที่เห็นเขาตากขายนะมีแต่หัวนะโอโปเอเปะอยู่ ดอกน่าจะสมบูรณ์ มานี่มาลูกมา สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ะเข้าป่ากันค่ะวันนี้ เก็บเห็ดมอเรล คือเก่าค่ะมากับลูกพี่ลีโอนะคะ โอครับมานี่เร็ว เร็วๆมาหวัดดีเร็วๆ สำรวจอยู่ครับข้างทางก็สำรวจ ในป่าก็สำรวจ ขนมแม่อยู่ในกระเป๋าครับ อยู่ในรถเบาลงรถ มานี่แล้วก็ กินยา หลานแซ่ไม่เจ้ากินยา ทั้งน้องทั้งอายครับไม่ค่อยสบายก็กินยากันไป มาแล้วมานี่มา มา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  โอ้ย สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับผม เฮ้ย มาทอนหายใจ จักอะไรอีกแม่ <laughs> ไป ปลานี่เคยมาแล้วด้วยค่ะปลาว่าสันเด้ มารอบที่แล้วนะยังยังอากาศยังเย็นๆอยู่ มาหอดปลาแล้วรู้ป่ะมาเจ้า ลืมโทรศัพท์ป่ะสันอ้าวสิถ่ายวิดีโอจังใด แต่ว่ามารอบที่แล้วเห็ดว่าสั้นมานะ มารอบนี้เห็ดมาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ขับรถไปจอดตรงนั้นเห็นเห็นเห็ดบ้างแล้ว จุ่มปุ่มจิมปิม ก็หลายคนถามมันจะเกิดตรงเนี้ยค่ะ ข้างทางตรงที่เป็นกองเศษไม้สนเก่านะ เขาค้นไปแล้วแหละเศษไม้สน ไปกองเก่าๆมึงเนี่ย อู้พี่วิดีใจจนขนลุก ขอยย่านทางน้ำละหนานี่ <laughs> ฝนตกลงมานะ โอ้โหมูเจ้าเบิ้ง ง่ายเยอะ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  นี่ หนึ่งดอกสองดอกสามดอกสี่ดอกห้าดอก หกเจ็ดแปด แปดดอกนะเห็นไหม หัวโพโวเพเวอยู่นั่น ดำๆนั่นน่ะ เลิศมากเอาเก็บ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  แปดแปดเก้าดอกนะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวตอนเก็บแท้ๆขอให้ได้หลายกว่านี้ ไอ้ทุกคนทางในนู่นอีกทางในนี่เห็นบ่นั่นสองดอกสองดอกนะดำๆนั่น สองดอกนู่น นี่นะตรงนี้นะจะเป็นแบบกองเศษไม่สนนะ ดอกกำลังงามเลยนะทุกคน สวยมากอะ่ะ ฝนตกมาสองสามมือนะ โอ้ยสวย นี่ดอกนี่มา ฝนตกมาสองสามมือค่ะ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเกิดนะ แต่ว่าฝนตกตกจังสี่นะทุกคน แม่ขวัญกระย่าน พ่อเพื่อนซีนะ <laughs> โอ้ยบ่ ฟ้าวขึ้นมาพี่หัวหนึ่ง หัวดำๆหัวหนึ่ง พี่หัวหนึ่ง นี่หัวหนึ่ง ยังใหญ่แล้วนะทุกคน ฝรั่งนี่สงสัยว่านี่มาก้มๆเงยๆอย่างอยู่ข้างทางไว้เนี่ย โอ้ย โอ้ยดอกกำลังใหญ่อยู่ทุกคน มึงดูโอโปเอเปะอยู่ มึงดูเป็นแผงกันก็เป็นเห็ดบ่ทราบสัญชาตินะทุกคน เห็ดไม่คุ้นก็แสดงว่าบ่เคยเห็นในหนังสือนะบ่เก็บบ่กินนะ ตัดมาแล้วเจ็ดดอกนะทุกคน ดอกที่แปดนะ ดอกที่เก้านะยังไงอุ้ยดอกที่อุ้ยดอกที่ ดอกที่เก้านี่พี่ดอกหนึ่ง นี่ซุ่มนี่ซุ่มนี่หัวก็เกิดนะบางซุ่มเกิดมาก่อนนี่นี่ อุ้ย หักไปแล้วสองสามดอกนะ คุณ อู้ทั้งนาอีกคุณ สี่ห้าดอกเลยทุกคน ยังไม่เข้าไปทั้งในนะสองดอกนี่ยังไม่ได้ไปเอาเลย อือหือ ไม่ งามจนงามว่า พี่ดอก อ้าว นี่สองดอกนะที่หักลงนะ อย่างงามพี่นะ ดอกแม่มันนะ เนี่ยดอกลูกมันนะดอกแม่เขา อีดอกนึงเห็นไหม ตัดดอกหน่อยทั้งในนี่ก่อนนะ เลิศมากทุกคน จุ่มในซี่ดอกอะ กระไรกระเริดกระไร เนี่ยนะดอกที่แม่ขอนว่าเนี่ยหักลงนะ สองดอกเลยตรงนี้ เพี้ย จุ่มเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ดอกนะ ที่เห็น ให้มันนอนกันว่าดอกหนึ่ง ดอกกำลังน่ากินเลยนะ สวยมากค่ะ มีดอก ดอกบักแง่ง ดอกบักไงบักไงเลย ดอกบักใหญ่เลย เพราะอันนี้มอที่เลี้ยวเขามาเห็นสองดอกอะ แต่ว่ามีสามดอกนะ สวยด้วยนะดู งามจนมึง งามจนงามว่า เดี๋ยวมานี่ kom kom เน่ kom เร็ว เน่ kom hit มา สามดอกงามงาม โอ้ยดอนเดียวนะทุกคน โอ้ รูปหล่อโอ้ครับ แม่เอื้อนนะสนใจนะครับโอ้ย อีดอกนึงอะ โอ้ยอย่างใหญ่ยังงามทุกคน อย่างใหญ่ยังงามขาวจั๊วะ นี่ หัวเขาจะแหลมๆนะขาขาวๆมีเป็น จุดๆผงๆบ้าง เล็กน้อยใหญ่มากด้วยนะ โอ้ย กระเลิดกระไหลกระเลิดกระไหล กองเศษไม่สนนะคะ กองเศษไม่สนเก่านะ ตรงกองนะบ่ค่อยเห็นนะทุกคน ที่เห็นเยอะจะเป็นขอบข้างทางนะ ขอบริมทางเนี่ยนะ เราก็ล่ามไป ล่ามไปค่อนข้างไกลอยู่ ปีโน่นนะที่เก็บนะแต่ว่าปีนี้บ่เห็นเห็นแต่เฉพาะจุนี่ อากาศยังเย็นอยู่รอบที่แล้วที่มาที่ลืมโทรศัพท์มานำนั่น ยังบ่ขึ้น มารอบนี้กำลังขึ้นกำลังงาม แล้วก็ย่างไปแล้วก็ย่างมาแล้วก็มา ปะอีกดอกหนึ่งนะจ๊ะ อุ้ย เห็นไหม อย่างงามเลย จากจอดรถตรงนู้นนะทุกคน ดอนเมื่อกี้ตรงนู้นนะ แล้วก็มาเจอสามแยกตรงนี้นะ ปกติจะขับเลยไปนะ ถนนเส้นนี้เขาปิดประมาณหกโมงแลงนะ ต้องเฝ้าเก็บเฝ้ากลับนะ แล้วก็ขับรถมาพอนะ โอ้ย ตรงนี้ว่างหันบ่เห็นนะทุกคนเห็นบ่ ดอกหัวโพโวเพเวอยู่นั่น บ่เห็นแต่ว่าเห็นเป็นเห็นดอนทั้งนั้นนะ ดอนทั้งซ้ายมือนะ ปะไปกัน ลกตามเดิม ที่เห็นเมื่อกี้ก็ดอกซุ้มนี้นะพี่น้อง นี่สองดอกเห็นไหม ใหญ่ๆโอโปะเอเปะเลยนะ อุ้ย อุ้ยอลัง อุ้ยอลัง อุ้ยอ้วนมาก อ้วนมากค่ะ <laughs> ทุกคน มีแต่หัวนี่แหละอลัง ที่เห็นเขาตากขายนะ มีแต่หัวนะ โอโปะเอเปะอยู่ ดอกน่าจะสมบูรณ์ โอ้ยเลิศ กระเลิศกระไหล พี่ดอกทางในพี่ ดอกทางในพี่ถือมรสุมชีวิตนะ กองเศษไม่สนแล้วก็ ข้างถนนที่เป็นหินแม่ทุกคน สิย่างกายกำลังสิย่างกาย อุ้ยใหญ่มากอะ ใหญ่มากอย่างงามอะ ย่างกายไหมยัง <laughs> ย่างกายดอกนี่ไปว่างหัน โอ้โหทุกคน ดอกยังบัก บักใหญ่อะ ใหญ่โอโปะเลยอะ โอ้ย่างกายไปจังใดดอกนี่ ดอกบักใหญ่ย่างกายบ่เห็น ว่าดอกวังหันมรสุมชีวิตนะ ดอกนี้ยังคักค่ะ หัวยังอยู่น้อยเดียว เก็บครับ เก็บเมือดครับ เก็บเมือดครับ หาแต่หัวดำๆพ่อหัวสีจางๆเลย ย่างไก่ รถกระไรกระรถกระไร อุ้ยดุกเด็ก ดุกเด็กเลียวดุกเด็ก หนูเจอใช่ไหมลูก หัวโอโปเอเปะอยู่นะทุกคน ใหญ่จน เมื่อกี้เพิ่งโทรหาเพื่อนหมวงนะทุกคน โทรส่งข่าวว่าเห็ดมาแล้วนะ พอฝนตกมาสองสามมือนะ อันนั้นสองดอกนะ ดอกสาม โอ้ยแหงเหี่ยวก็มีนะทุกคนเห็นไหม ออกกลางถนนนะ คุณ แห้งเหี่ยว หัวโต เห็นไหม แห้งเหี่ยวหัวโตนะคะ เนี่ย ขึ้นกันซบลบเลยเราก็แห้งกันนะ ขึ้นกันซบลบเราก็แห้งกันนะ ไหม นี่ว่าแดดออกสองสามแดด แล้วฝนหัวก็ตกนะทุกคน โทษส่งข่าวเพื่อนหมวงนะบอกเห็ดมาแล้วนะหมวง หมวงไปหาเห็ดได้เลยโอ้ยไม่เจ้าเบิ่ง ใหญ่โตบักโพบักโม่บักแตง ดอกนี้นะได้นะ ดอกนี้ยังสดนะ แต่ว่าดอกนี่ ดอกนี่ ตายแล้วนะเหี่ยว ได้ปะ บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้ ว่ารุ่นเขาตากรุ่นเขา เดินต่อไปค่ะ ข้างทาง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน